สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบสอง กรกฎาคม หกห้า เนาะ ก่อนจะขึ้น ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ มันเป็นแค่การวิเคราะห์ตัวเลขแค่นั้นเนาะ เป็นแค่แนวทาง ตัวเด่นก็คือ เจ็ด กับ สี่ ตัวรองก็คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง นะคะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า ถ้าจะเบิ้ลก็เบิ้ลในตัวเด้อ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สามตัวก็ ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ไม่มีเขียนเอาเองเด้อ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะ เอาง่ายๆสั้นๆแบบนี้นะคะ ซื้อ วี ไอ พี ได้ด้วยเด้อ เอาตัวเด่นมันซื้อหรือจะจับคู่ซื้อเอานี่เนาะ ขาหนึ่งก็ยังดีลงทุนไม่กี่บาทนะ ต่อไปจีนบ่าย ตัวเด่นก็คือ เก้า กับ ห้า ตัวรองก็คือ หนึ่ง กับ เจ็ด นะคะ เก้า ก็ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า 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 เจ็ด ห้า เก้า ถ้าไม่ชอบแนวทางเพื่อนๆก็รูดเอาตัวเด่นเด้อ ตัวรองก็คือ หนึ่ง กับ เจ็ด นะคะ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ต่อท้ายด้วย หนึ่ง หนึ่ง นะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด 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 เก้า สามตัวก็ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม เนาะ หนึ่ง เจ็ด สาม ไม่มี เออ หนึ่ง สาม เจ็ด มี จับคู่ก็ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เก้า ห้า ห้า เก้า เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด นะ อย่าลืมไปซื้อเช้าด้วยเด้อนี่ จีนบ่ายมันชอบเข้าเช้ารู้อยู่นะ แต่เราก็ลง ก็เตือนทุกคนเด้อ เอาไปซื้อเช้า บ่ายซื้อเช้า สี่ตัวนั่นแหละนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดู มากดติดตามให้นะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ